ตำเอาอีกจักนิด
สวัสดีครับผม นี่ก็จิมาเข้าสวนผักสวนครัว นี่ก็หนานผักกำลังฟื้นเสร็จใหม่ๆ ครับ นี่เหลือที่ทำหนานกระจายดินเอาไว้ เอาเม็ดผักมาหว่านเนาะ นี่ก็ทำหนานใหม่แล้วครับ จะมาหาเก็บเอาผัก ใบสะระแหน่ ใบยี่หร่าเนาะครับ นี่จะไปใส่ทำลาบปูกินยามค่ำยามเย็นมื้อนี้เนาะครับ นี่มาหาเอาใบสะระแหน่ครับ นี่ก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ แต่ใบก็ยังบ่งามเท่าไหร่ ยังบ่ได้ขยายเนาะ เพราะว่าก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ นี่ก็ใบขะแยง ต้นขะแยงเนาะ ก็มาปลูกเอาไว้ นี่จะได้เก็บกินง่ายๆ เวลาหิวเวลาอยากเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ก็ใบยี่หร่าเนาะ อู้ กอก็ใหญ่งามดีอยู่ครับนี่ เอาไปเลย ไปใส่ลาบจะได้กินหอมๆ เอาใบใหญ่ๆ นี่แหละครับ จะมีหลายกออยู่ครับนี่ แต่รู้สึกก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับนี่ เนาะ ก็ตามฤดูกาลเนาะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็เป็นตามธรรมชาติของพืชผักสวนครัวแล้วเนาะ นี่ก็เอาน้ำปูคั้นเนาะ ปูนาเนาะ นี่ตำแหลกๆ แล้วก็คั้นเอาน้ำปูมาตั้งหม้อ ตั้งเตาแก๊สนี่ครับ ให้เขาแห้งๆ จักหน่อย ให้เหลือแต่ชิ้นเนื้อปูเนาะครับนี่ ก็ได้ใส่ใบมะกรูดลงไปนำเนาะ ก็หัวตะไคร้เนาะ ใส่ลงไปเพื่อจะได้ให้มีกลิ่นหอมๆ บ่คาวเท่าไหร่เนาะ นี่มาใส่มันปูลงไป ใส่มันปูแกะออกมาจากกระดองปูนี่ เพื่อจะได้มีความมันๆ เวลาเฮ็ดลาบกินแล้วก็จะได้นัวๆ แซ่บๆ ตัวครับนี่ มาใส่ตามลงไปด้วยพริกเม็ดสุก นี่ก็น้ำหัวกะทิครับนี่ ล้างน้ำหัวกะทิเอามาตั้งกระทะให้เขาแตกเป็นมันพอดีนี่ ให้เขาแห้งๆ ลงพอดีพอดีเนาะ ก็ใส่พริกลาบลงไปครับ พริกลาบปู ใส่ครบเครื่องสมุนไพรของเครื่องลาบเลยครับนี่ ปรุงรสชาติ เติมความเค็ม ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย พอดีพอดี มาใส่เนื้อปูลงไป เข้าไปผสมกันครับ โอ้ ได้หลายดีอยู่ตัวครับนี่ เนื้อปูนี่ครับ นี่นะ สีสันของเนื้อปูนะ โอ้โห สีนัวๆ เลยเนี่ย ก็ใส่น้ำมันปูลงไปนำเนาะนี่ โอ้ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ โอ้ ใส่หลายดีขนาดครับ คนๆ ให้เข้ากันเลยครับนี่ ได้ซึมเข้ากันทั่วลาบเลยครับนี่ ให้เข้ากันกับชิ้นกับเนื้อปูเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่น้ำปลาร้านัวๆ ครับนี่ นะ ที่แซ่บก็ขึ้นปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้านี่แหละครับ ของมักของชอบนะครับผม โอ้ คุณนะ คุณนะ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วที่นี่
เค็มเลย
ที่มาเทใส่หม้อครับที่นี่ ใส่รวมผัดเข้ากันกับเครื่องปรุงเครื่องลาบ เลยปรุงรสชาติเรียบร้อยครับ มาใส่หม้อลงไปเลย จะได้เอาไปค้างต่อ มาคนในหม้อนี่ครับ นี่เขาจะได้นัวๆ เข้ากันดี เพราะว่าหม้อนี่เขาสิต้อมเข้ากันครับ
ลองชิมดูพอดีบ่
มา จะได้มาชิมรสชาติ ว่ารสชาตินัวๆ พอดีหรือยัง อุ้ย ร้อนๆ เลยครับ จากเตา
อะไร
กำลังร้อนๆ พอดี นัวๆ ดี เครื่องปรุงเข้ากันดี อ้าว เสร็จเรียบร้อย ใส่ผักลงไป ใบสะระแหน่ ใบยี่หร่า ต้นหอม ผักชีจีน นี่สูตรใส่ผักใส่ลาบเนาะ ใส่ลาบทุกอย่างเลยครับ อันนี้ก็ผักสวนครัว รั้วข้างบ้าน เก็บมาจากสวนเลยครับ กลิ่นหอมหวนชวนหิวแล้วครับ พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม เมนูบ้านๆ มื้อนี้ ลาบปูนา นัวๆ
พอเนาะ
อ้าว ตามท้ายครับ <laughs> นี่ ข้าวคั่ว ข้าวเบือหรือข้าวคั่วนี่ พระเอกของลาบ คนๆ เข้ากัน
ใส่ตอนนี้เลย
นี่ ใส่ตอนปิดท้ายนี่จะได้กลิ่นหอมของข้าวคั่วข้าวเบือนี่ ใส่ลงไปตามมักตามชอบเลยครับ ข้าวคั่วกับคั่วใหม่ๆ เนาะ ได้กลิ่นหอมขนาดครับเนี่ย
พอแล้วเนาะ
มาครับผม มากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟเลยครับ นี่คำแรก โอ้โห ลาบปูนา <laughs> กับพริกเม็ดสุกใหญ่ๆ เลยครับนี่ เพิ่มความเผ็ดเข้ามา เต็มปากเลยอะ จัดจ้านดีมาก นี่เลย หน่วยผักกระถิน ผักเกษตรบ้านเนี่ย เข้ากันดีครับกับลาบปู นัวๆ เลยครับ ลาบปูนี่ จัดจ้าน จัดจ้าน มา ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ มาครับผม มากินแซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อครับ กับข้าวแนวอยู่แนวกิน ยามเย็นมื้อนี้ ลาบปูนาครับ จัดจ้าน กินอยู่ง่ายๆ แซ่บๆ แบบบ้านๆ เนาะครับ บ้านนาเฮาครับผม